สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวมีด3เล่มนะครับผม เดี๋ยวผมมาบอกขนาดชุดเล่มเล็กก่อนนะครับผม เป็นเหล็กแหนบ10ล้อทั้งคู่นะครับเป็นด้ามฝักไม้พยูงนะครับ ครับเดี๋ยวมาบอกขนาดเล่มนี้ก่อนนะครับผม ใบยาว 4.5 นิ้วนะครับผม ใบกว้าง 1.6 นิ้ว สันหนา 5 มิลนะครับ ปักหมุดทองเหลืองและหมุดและเจาะรูรอยเชือก ด้ามยาว 5 นิ้ว ส่วนเล่มนี้ก็ขนาดเท่ากันนะครับ ขัดขาวเหมือนกัน ใบยาว 4.5 นิ้วใบกว้าง 1.5 นิ้ว 1.6 นิ้ว สันหนา 5 มิล ด้ามไม้พยูงยาว 5 นิ้วนะครับ ส่วนเล่มนี้จะเป็นซามูไรนะครับ พร้อมฝัก ด้ามไม้พยูงดำนะครับปักหมุดทองเหลืองส่วน ฝักจะเป็นไม้ประดู่ปุ่มนะครับ ลายสวยนะครับผม ใบยาว 1.9 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 1.5 นิ้ว ให้ 1.2 นิ้วนะครับ สันหนา 5 มิลเป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับ กาดคอทองเหลือง ไม้พยุงดำยึดหมุดด้วยทองเหลือง ด้ามยาว 7 นิ้วครับ มาพร้อมฝัก ตัวซามูไรนี้นะครับผม ราคา 3,500 รวมส่งนะครับ ส่วน2เล่มนี้นะครับ ราคาเล่มละ 1,500 รวมส่งครับ สนใจสอบถามได้นะครับผมขอบคุณครับ